เบิ่งค่ะ หนีร้อนมาเจอแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ กำลังจะใส่ของไปทำงานนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะเพื่อนๆ เตาค่ะ เตาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เบิ่งค่ะ ก็สิใส่กระทะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ เตาแบบนี้เวลาเฮาผัดนี่ กระทะสิบ่ไหลบ่ลื่นแบบนี้นะคะ มันสิเกาะดากกระทะรุ่นนี้พอดีค่ะ นี่ค่ะ แอนถึงเลือกที่สิใส่หัวเตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอนให้เบิ่งฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ สิเป็นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ครัวน้อยๆ หอยสังข์ของเฮานะคะ เพื่อนๆค่ะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนไปฝั่งนั้นนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้สิเป็นฝั่งผักของเฮาค่ะ ผักเฮาก็สิใส่ไว้แบบนี้ ยังไม่ได้เอาออกมาหมดนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำงานในครัวน้อยๆ กับแอนได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เข้าหมวดการทำงานแบบปกติแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าแกงพะแนงแอนยังจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆ มาดูนะคะ เพื่อนๆ ยังจะจำแกงพะแนงของแอนได้อยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาผ้ามาปูแบบรองไม่ให้เขากระเด็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พริกแกงพะแนงก็เหมือนเดิมนะคะ เราใส่ตู้ไว้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไปโลดนะคะ มาดูนะว่าแอนจะทำกับข้าวทันออกบุฟเฟ่ต์ไหมคะ ออกลุ้นไหมคะ ยังไม่ทอดไก่ค่ะ เอาเข้าตู้ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปโลดนะคะ ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือใบมะกรูดของเรานะ เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เข้าหมวดปกติแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ ทำงานกันค่ะเพื่อนๆ หมวดทำงานนะคะ มาดูซิ อุ๊ย ทำไมมีเปียกไข่โอ๊ย เข้ามาในไข่ด้วยนะคะ รู้สึกว่า การทำงานของเราจะยังไม่คล่องนะคะ เปียกไข่กระเด็นกระดอนเข้าไป ในกระทะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่กันนะคะ วันนี้เราจะมาในแกงพะแนงไก่นะคะเพื่อนๆ ปิดไฟก่อนค่ะ ว่าท่านมูเจ้าเอ๋ย นี่ค่ะ ไก่ของเรานะ ลืมแอนหลับไปเนาะค่ะอย่าเพิ่งลืมแอนเด้อค่ะ เราจะมาทำกับข้าวกันไปยาวๆเลยนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ย มาดูซิว่า หน้าตาการทำกับข้าวของเรายังจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะกะหล่ำนะ กะหล่ำหั่นฝอยค่ะ แล้วก็ มูหลุดนะ มูรุดมูรุดเอ้ยไม่ใช่แครอท <laughs> แครอทค่ะแครอท จากนั้นเราเริ่มปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาค่ะเอ้ยโอ้ยมั่วแล้วค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะพวกเจ้าค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะ พอหม้อเราเดือดไก่เราเดือดแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆ มาดูซิว่ายังจะจำได้ไหมว่าผักของเรามีอะไรมั่งนะคะ แอนจะใส่หอมก่อนอย่างอื่นเลยค่ะ นี้จะเป็นหอมหั่นนะคะเพื่อนๆ หั่นนะ แล้วก็แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปโลดค่ะ อันนี้ของเราเริ่มได้แล้วนะ นี่ค่ะ เห็นไหม แอนจะใส่นี่นะคะ ดู โทรศัพท์ค่ะ Nion's Thai Take Me Hej. Hej, hej. Ja, det är jättebra. Okej, ja. Japp, tack så mycket för hjälpen. Ha det så bra. Hej, hej. นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ จะใส่เห็นไหมคะ สีสันยังใช้ได้อยู่ไหมคะ <laughs> อันนี้คือพริกหั่นนะคะ พริกหวานค่ะมุ้เจ้าค่ะ ดูค่ะ จะให้ดูผัดเส้นของแอนนะ <laughs> เพื่อนๆ ดูค่ะ สียังสวยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะเอามาเทกันนะคะ นี่คือแกงพะแนงของเรานะ สมองนี่เริ่มจะนั่นนิดหน่อยแล้วไม่รู้ใส่อะไรมั่งแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนจะเอาปอเปี๊ยะมาทอดนะคะ ฝั่งนี้ ลืมค่ะมูเจ้า เป็นไงคะ อาจจะมีลืมมั่งอะไรมั่งนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ สมองยังไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะไปเรื่อยๆค่ะผู้เจ้าค่ะ เห็นไหม เรารอให้เขาเดือดแบบผุดๆจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยใส่ถั่วลันเตาค่ะ ใส่ถั่วลันเตาไปเป็นจบนะคะ ในการแกงพะแนงของเราค่ะ เห็นไหม โอ้สีสวยเหมือนเดิมค่ะมุเจ้าค่ะ <laughs> สีสวยยังสีสวยเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เดือดผุดๆแล้วแอนจะใส่ถั่วลันเตาลงไปนะ ถั่วลันเตาแข็งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันสิ แกงพะแนงเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูตอนแอนขายของกันนะคะ มาดูว่าจะยังเป็นยังไงอยู่นะคะเพื่อนๆคะนิดหน่อยค่ะ แอนจะเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดนึงนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงพอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงพะแนงของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนน้ำในเด้อค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการทำงานของสาวอุดรค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปขายของกันต่อนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ แน่ละลาว
Hur var situationen? Var det många sjuka i covid?
I Thailand menar du?
Ja.
Ja, men det är väldigt mycket.
Ja, jag funderar på olika saker.
Ja.
Men vi får se.
Ja.
Nu får man resa inom Sverige. Det är inte så lätt med corona.
Ja.
Okej, tack så du ha.
Ja, tack själv. Ha det så bra. Hej, hej. เหลือนิดนึงค่ะ